มาครับสายฟรีเปิดทุกแพ็คนะครับ ตามล่า eusébio นะครับ นี่นะครับ มาใหม่นะครับ เป็น Hall of Legends ทีม B นะครับ นี่นะครับ eusébio หรือ vandersar ก็ได้นะครับ ไปแล้วครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คครับ ไปครับแพ็คแรกครับ 7,500 เพชรครับ มาครับ แสงทีเดียวพอครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเลยครับ แสง โอ้โหวอครับโคยเชียใครครับ ST เฮ้ย ใครเนี่ยครับ โอ้โห 93 ไปโควิด โอ้โห ตัว 7 ล้านนะครับ เอาไปกันต่อครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คครับ มาเลยครับ นี่ครับ แพ็คคลายแม็ก 95 ถึง 101 ครับ ไปเลย ฟึบ ทีแรกไม่เป็นไรครับ ทีที่ 2 ครับ มาครับ แสงแรกพอครับ เนี่ยฟุบแสงเดียวพอครับ ไปครับ วอครับ โปรตุเกสเท่านั้นครับโรมาเนีย RM เฮ้ย จอจี้ ฮาจี้ มาครับ 98 ครับ โอ้โห ฮาจี้นะครับ โอ้ยังแจ๋วครับ ไปต่อครับ ID ต่อไปครับ ไปแล้วเอามาต่อครับ อีก ID นึงครับ ไปเลยครับ สายฟรีเปิดทุกแพ็คครับนี่ครับ มาลอง 91 ถึง 101 บ้างครับ มาดูครับ จะว้องไหมครับ ไปครับมาแล้ว โอ้โห 91 จริงๆครับ อย่าไปเปิดเลยครับ มานี่ต่อ 3,000 เพชร เนี่ยนะครับขายแม็ก เมื่อกี้ได้จอจี้ 98 ไปครับ แสงเดียวพอครับวันนี้แสงเดียวพอเหมือนเดิมครับ โปรตุเกสกับฮอลแลนด์ครับ ขอสองชาตินี้ครับ โอ้โหเบลเยียม LM ใครครับ โอ้โห ฮาซา96ร้องจากเลยครับ ID หลักของเราเนี่ยนะครับ มาครับ เพชรไม่พอครับ สายฟรีเปิดแค่ 3,000 เพชรพอครับ ID หลักต้องมาครับ eusébio โดอ้วนมาได้หมดครับ นัสซาก็มาครับ แสงเดียวเหมือนเดิมครับ กดไปตรง EA Sport ไปเลยครับ บราซิล สเปน โอ้โห ร้องจากเลยครับ RM โอ้โห 95 จริงๆครับ โอ้โห เศร้าเลยครับ เก็บกันต่อครับ เอาครับ มาปิดท้ายด้วยครับ แลกเปลี่ยนนะครับ 94 ถึง 101 ครับ มาดูนะครับ ว่าจะออกไหมครับ eusébio ครับ ไปนะครับ มาลุ้นกันครับ มาครับ มาแล้วครับ เฮ้ย มาครับ อาเจน CAM เฮ้ย ใครวะ โอ้โห ลาซินี่ครับ โอ้โห มากับฟอเรนซี่ครับ เชวี่ครับ โอ้โห มีอีกไหมครับ มีแรกอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องไปตามล่าใหม่นะครับ ถ้าชอบใจฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมครับ